การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านบ่อไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โรงเรียนบ้านบ่อไทย ตั้งอยู่เลขที่ 22 หมู่ 13 ตำบลบ่อไทย อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 3 ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 464 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 29 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายทรงพลมากแก้ว ด้วยสภาวะของโลกปัจจุบันทำให้สถานการณ์ของเด็กนักเรียนได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมทั้งการกระทำที่ส่งผลให้พฤติกรรม ความคิด และทัศนคติของเด็กเปลี่ยนแปลงไปในทางที่อาจเป็นโทษแก่ตัวนักเรียนเอง เด็กนักเรียนในปัจจุบันจึงมีความซับซ้อนและเกิดปัญหาที่รอการแก้ไขมากยิ่งขึ้น ดังนั้น แนวทางที่จะช่วยให้เด็กนักเรียนได้รับโอกาสพัฒนาตนเองให้พ้นสภาพปัญหาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้นได้ โรงเรียนบ้านบ่อไทยได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อการส่งเสริมพัฒนา ป้องกันและแก้ไขปัญหา ให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต และสามารถรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง โดยมีการดำเนินงานดังนี้ 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียนบ้านบ่อไทย นโยบายของสถานศึกษาที่เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน มุ่งให้สอดคล้องและสนองตอบต่อความต้องการของชุมชน ผู้ปกครอง ความต้องการของนักเรียน มุ่งให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในการเรียนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากบุคลากรทุกคน การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และศิษย์เก่าของโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านบ่อไทยคือ พัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ศตวรรษที่ 21 โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติบนพื้นฐานความเป็นไทยอย่างยั่งยืน นโยบายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านบ่อไทย ส่งเสริมการพัฒนาทักษะชีวิต คุ้มครองป้องกัน และแก้ปัญหานักเรียน ให้นักเรียนปลอดภัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ อยู่ในสังคมอย่างยั่งยืน กำหนดพันธกิจระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต วิเคราะห์เพื่อป้องกันและช่วยแก้ไขปัญหา ตลอดจนสร้างเครือข่ายร่วมช่วยเหลือนักเรียน รวมถึงมีแผนภูมิการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ กำหนดกลยุทธ์ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งผ่านการวิเคราะห์สารสนเทศ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินงานเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง ยั่งยืน มีระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพทุกกระบวนการ โดยโรงเรียนได้ปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นไปอย่างเป็นระบบชัดเจน ตามขั้นตอน 5 ขั้นตอน คือ การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน และการส่งต่อ มีแผนปฏิบัติการ โครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน ตามนโยบายของโรงเรียนอย่างชัดเจน มีคำสั่งแต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่ครูประจำชั้นหรือครูที่ปรึกษาในแต่ละปีการศึกษา ทำงานเป็นทีม มีทีมนำ ทีมประสาน และทีมทำ ให้สามารถดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการปรับปรุงพัฒนา การจัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตของนักเรียนและคุ้มครองนักเรียน ครูมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ด้านความรู้ความสามารถ ด้านสุขภาพร่างกาย จิตใจ พฤติกรรม ด้านครอบครัว ด้านเศรษฐกิจ การคุ้มครองนักเรียน และด้านอื่น ๆ โดยใช้ระเบียนสะสม แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก SDQ แบบรายงานการเยี่ยมบ้าน และอื่น ๆ เพื่อคัดกรอง จัดกลุ่มนักเรียน และหาแนวทางการพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต การป้องกัน และแก้ไขช่วยเหลือนักเรียนในลำดับต่อไป 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ โรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการเป็นทีมนำ คณะกรรมการประสานงาน ทีมประสาน คณะกรรมการการดำเนินการเป็นทีมทำ ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทุกฝ่ายร่วมกันดำเนินงานอย่างเต็มความสามารถ ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ ในวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาครบทั้ง 5 ขั้นตอน สร้างเครือข่ายนักเรียนเพื่อช่วยเหลือนักเรียนด้วยกัน ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา เป็นตัวหลักในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลืออย่างทั่วถึงและใกล้ชิด ครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินงานสอดคล้องกันอย่างครบวงจร การจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียนแบ่งเป็น 4 กลุ่มคือ กลุ่มปกติ กลุ่มพิเศษ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โดยการจัดสอนเสริม จัดติวความรู้ การเข้าค่ายอบรม ส่งเสริมกิจกรรมกีฬา ดนตรี นาฏศิลป์ ดุริยางค์ การบริการให้คำปรึกษา จัดสรรเงินอุดหนุนปัจจัยพื้นฐานยากจน การแนะแนวการศึกษาต่อ การให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเด็กและเยาวชน การให้ความรู้การป้องกันตนเองจากภัยยาเสพติด การดูแลตนเองในการคบเพื่อนต่างเพศ การรักษากฎจราจรเป็นต้น ร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน โดยวิเคราะห์บริบททุกด้านของสถานศึกษา เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบัน สภาพปัญหา ความพร้อม ความสามารถตามบริบท เพื่อพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนแต่ละกลุ่ม บันทึกปัญหาที่เกิดความเสี่ยงและปัญหารายบุคคล รายกลุ่ม มีการส่งต่อภายในและภายนอก และจัดทำแบบส่งต่อที่มีข้อมูลความต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการตามกระบวนการในปีต่อไป โรงเรียนจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การพัฒนาส่งเสริมทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน โดยจัดทำโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โครงการประชาธิปไตย โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ประกอบด้วยกิจกรรมต่างๆ และดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม เช่น กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน กิจกรรมปฐมนิเทศนักเรียนใหม่เก่า กิจกรรมรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน กิจกรรมป้องกันและการคุ้มครองนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน กิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิตผู้เรียน กิจกรรมป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัย กิจกรรมการแข่งขันกีฬา รณรงค์ป้องกันยาเสพติด กิจกรรมสภานักเรียน กิจกรรมเปิดบ้านโครงงาน กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศของนักเรียน กิจกรรมสอบธรรมศึกษา กิจกรรมบัณฑิตน้อยและปัจฉิมนิเทศ การติดตามนักเรียนที่จบการศึกษา เป็นต้น 3. การมีส่วนร่วมของภาคี เครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียนบ้านบ่อไทย ได้มีการจัดประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้ปกครอง ผู้ปกครองกับผู้ปกครอง และมีการจัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองระดับโรงเรียน ระดับห้องเรียน เพื่อประสานงานดูแลนักเรียนและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่จัดให้กับนักเรียน โดยผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลและส่งเสริมกิจกรรมต่างๆอย่างสม่ำเสมอ เช่น การให้ทุนการศึกษา การให้เงินสนับสนุนการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน การมอบเงินจากการจัดกิจกรรมผ้าป่าสามัคคีในการศึกษา การให้เงินสนับสนุนเพื่อใช้ในการพัฒนาการศึกษา การมอบชุดกีฬา ในการแข่งขันกีฬาศูนย์พัฒนาวิชาการ การจัดทำอาหาร เครื่องดื่มมาเลี้ยงนักเรียนในวันเด็ก กิจกรรมกีฬาวันสำคัญต่างๆ การจัดวิทยากรมาให้ความรู้ด้านวิชาชีพ เช่น การทำขนม การจัดทำอาหาร การทำไม้กวาด เป็นต้น อีกทั้งช่วยดูแลพฤติกรรมของนักเรียนเมื่อนักเรียนอยู่นอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานอื่นของรัฐ เอกชน พ่อค้า ประชาชน ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงโรงเรียน เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ่อไทย ให้การช่วยเหลือและประสานงานในด้านการเจ็บป่วย การส่งต่อผู้ป่วย การให้ความรู้ด้านสุขภาพ ภัยยาเสพติด การป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยเรียน การคบเพื่อนต่างเพศในวัยเรียน และการตรวจสุขภาพทุกๆ ปีการศึกษา สำนักงานเทศบาลตำบลบ่อไทย ได้ให้ความช่วยเหลือทางด้านงบประมาณ ความรู้ทางวิชาการ ความปลอดภัยในด้านต่างๆ ของนักเรียนและโรงเรียน สถานีตำรวจภูธรนาเฉลียง ให้การดูแลด้านการจราจร ดูแลพฤติกรรมนักเรียนกลุ่มเสี่ยงปัญหายาเสพติด กรมการปกครองอำเภอหนองไผ่ ให้การดูแลการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและปัญหาด้านยาเสพติด โรงพยาบาลหนองไผ่ในการคัดกรองนักเรียนบกพร่องทางการเรียนรู้ พ่อค้าแม่ค้าภาคเอกชน ประชาชนในชุมชนใกล้กับโรงเรียน ได้มีส่วนร่วมช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้นักเรียน โรงเรียน มีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติกิจกรรมดียิ่งขึ้น 4. การส่งเสริมสนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน คณะกรรมการบริหารงานโรงเรียน มีการจัดประชุมปรึกษาหารือทุกสัปดาห์ และติดตามผลการทำงานในฝ่ายต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการประชุมสรุปงาน ครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา หัวหน้างานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมกันกับคณะครู กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน หาแนวทางป้องกัน แก้ไขปัญหาที่เกิดกับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีการวางแนวทางการปฏิบัติงาน ติดตาม ตรวจสอบพฤติกรรมนักเรียน มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานในกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้ โรงเรียนมีความตระหนักและเห็นความสำคัญของงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จึงส่งเสริมสนับสนุนครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนให้มีการพัฒนาในด้านต่างๆ เช่น ส่งนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษา เข้าอบรม เพื่อเสริมความรู้และทักษะต่างๆ ยกย่องเชิดชูเกียรติครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนที่ปฏิบัติงาน เพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน 5. ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือในทุกๆด้าน จากขั้นตอนการดำเนินงานทั้ง 5 ขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ทำให้ครู นักเรียนมีความใกล้ชิดกัน และตระหนักถึงความมีคุณค่าของชีวิต และยังเป็นแรงผลักดันให้โรงเรียนมีการขับเคลื่อนในการที่จะส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนในด้านต่างๆ ตามความสามารถ จึงทำให้กิจกรรมต่างๆ มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จดังนี้ นักเรียนกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มมีปัญหาลดจำนวนลง และได้รับการแก้ไขปัญหาและพัฒนาขึ้นในทุกๆปีการศึกษา นักเรียนกลุ่มปกติและกลุ่มพิเศษ ได้รับการส่งเสริมพัฒนา เป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว โรงเรียน ชุมชน และสังคม นักเรียนมีจิตอาสา ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีเจตคติที่ดี และมีทักษะพื้นฐานในการดำรงชีวิต น้อมนำหลักของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครอง แก้ไขปัญหา และพัฒนาตามศักยภาพ โดยโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้แสดงออกตามความถนัดและความสนใจ ภายใต้ความเอาใจใส่ปกป้องดูแลของคณะครู ส่งผลให้มีผลการสอบ RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 ทั้งสองด้าน มีคะแนนเฉลี่ย 90.53 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ทั้งสองด้าน มีคะแนนเฉลี่ย 56.14 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบโอเน็ตของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 วิชาคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย 32.73 สูงกว่าระดับประเทศ และผลการสอบโอเน็ตของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ย 55.05 วิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ย 32.10 สูงกว่าระดับประเทศทั้งสองวิชา โรงเรียนไม่มีนักเรียนออกกลางคัน ไม่มีนักเรียนที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนร้ายแรง และนักเรียนสามารถสำเร็จตามหลักสูตรทุกคน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านบ่อไทยยังส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน เพื่อหาประสบการณ์ตรงจากภายนอก ทำให้นักเรียนได้รู้จักตนเอง และสามารถเลือกแนวทางการดำเนินชีวิตของตนเองในอนาคตได้ ทำให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข เป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไป ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวทำให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ 1. โรงเรียนดีประจำตำบลบ่อไทยรุ่นที่ 2 2. โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุจริต 3. โรงเรียนโครงการโรงเรียนประชารัฐ 4. โรงเรียนต้นแบบลูกเสือของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2561 5. โรงเรียนโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยรุ่นที่ 1 6. โรงเรียนขับเคลื่อนการผลิตภาพยนตร์สั้นเรื่องโตไปไม่โกง รณรงค์การสร้างสังคมไม่ทนต่อการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต อันดับ 3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2561 7. โรงเรียนขับเคลื่อนการผลิตภาพยนตร์สั้น โรงเรียนคุณธรรมสพฐเรื่อง สุขพอดี ระดับเหรียญทองอันดับ 4 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 8. โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน 2 ดาว โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2561 9. โรงเรียนผลคะแนนเฉลี่ยรวมทุกด้าน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนขนาดใหญ่ อันดับ 2 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา 2562 10. โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา 2563 ทั้งนี้ โรงเรียนได้จัดให้มีการมอบเกียรติบัตรและมอบรางวัลยกย่องเชิดชูหน้าเสาธง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนคนอื่นๆ